สวัสดีตอนหกโมงเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เราสิหารายได้เสริม เอ่อโดยการเอาผึ้งไปขายครับ ไปลองเบิ่งตลาดเช้า เอ่อตลาดตลาดกับข้าวพี่น้อง ว่าเราสิได้เงินจักบาท ไปเดี๋ยวไปเจอกันตลาดครับพี่น้องไป สวยแล้วครับ มาฮอดตลาดเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับบรรยากาศตลาดยังบ่ทันระวังของอยู่ครับ เดินทางประมาณ สิบกว่านาที
เพิงเพิง
ครับผม อันนี้ร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับร้อยเศร้าครับร้อยเศร้าครับผมผมเป็นน้ำก็มีครับผม น้ำก็เอาไปคั้นเอาเองครับยังละโล อันนี้ หลายครับ เอาไปย่างกิน กินสองคาบก็บ่เบิด อันนี้ร้อยเศร้าครับคุณพ่ออันนี้ร้อยเศร้าร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับ เป็นหัวน้ำก็มีครับผมเอาไปคั้นเอาเองเลย เพิงหลวงครับ ของสูงของสูง ตลาดก็เงียบๆพี่น้องเพราะว่า มีแต่ผู้ย่านมีผู้กล้าย่างตลาด ลงมาเข้าสิได้จักบาทเด้อพี่น้อง ขายบ่ได้เฮาเอาไปคั่นใส่ขวดคือเก่า บ่กินซ้ำ
ข้างเดียวว่ะจ้ะ
บ่ได้ครับนี่คือสองหั่งอันนี้หั่งหั่งหนึ่งหั่งหนึ่งกับหัวน้ำนะครับ อันนี้ก็อีกหั่งหนึ่งนะครับแล้วก็หัวน้ำครับผม เพราะว่ามันหั่งหนึ่งก็สิบ่ได้หลายเด้
โอ้อันนี้สามร้อยบ่ น้ำมันน่ะ
น้ำมันนี่สามร้อยเจ็ดสิบครับนี่สองหัวสองหั่งหมดเลยนี่ ผมเอาใส่มาน้ำกัน เพราะว่ามันไปขึ้นมือเดียวก็เลย ว้าว ใส่ไม่ก็ได้ มันดึงออกก็ได้ นี่
ก็ได้นิ่มคือเก่าเนาะ
มิม มิมบ่ทันหาบ่ทันเขาเอิ้นหยังล่ะ
วันเด็ด
มันบ่ทันลงห้วยบ่คือจั่งใดผมไปหาแล้วมันบ่ได้ผมก็เลยไปหาผึ้ง
โอ้แล้วมาเก่ง
มันชีวิตมันต้องดิ้นรนครับ ปกติผมขายผ้า ผ้ามันขายบ่ค่อยได้ครับ ก็เลยต้องไปหาอาชีพเสริม
เอาเรียงแล้วเท่าไหร่นะ
ครับผม อันนี้ร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับร้อยเศร้าครับผมหัวน้ำก็มีนะครับ
เอาไปหนึ่งมันบาจาหรือไปย่าง หนึ่ง
พัน
บ่ปิ้ง หมกปิ้งเอาเนาะปิ้งไฟ
เออ ปิ้งก็ได้ครับผมปิ้งโรยเกลือใส่รสดีก็ได้หรือว่าสิกินดิบก็ได้ครับ
ปิ้งสิหอมเนาะ กินดิบเอ้ยแต่ตุ้ยน้ำมันนี่แซ่บแล้วกินดิบ
แม่นครับ
บ่ได้ตุ้ยน้ำบ่มีน้ำบ่เฮ็ดถุงหน่อยเนาะน้ำก็
หนึ่งสองสามสี่ตอนแปดสิบบาทครับผม แล้วแต่เขาสิกินครับผม ส่วนผมนะไปหนึ่งเลยเฮ็ดลาบกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บ ทำเลยครับคุณแม่
อะไรเลย
ร้อยเศร้าครับร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับผม หรือว่าสิมักน้ำหวานครับของแท้พันเปอร์เซ็นต์ครับเอาไปคั่นเอา เอายาได้ เบาหวานก็จะกินหลายอันนี้ก็
หลายเดือนกว่าอะไรกินละ
เอา เขากินเป็นยาจะไปกินหลายไหมกินหลายก็เป็นโทษ ขายได้ชิ้นหนึ่งนะครับร้อยซาวแล้วก็ อันนี้อีกสี่ร้อยครับผม ลูกค้าจองแล้ว ขายได้อีกหนึ่งชิ้นครับร้อยซาว สรุปแล้ว เราได้ขายได้ ขายตัวอ่อนได้สองชิ้นครับ สองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ขายหัวน้ำหวานได้หนึ่งถุงแต่หัวน้ำหวานเดี๋ยวขายน้ำหัวน้ำหวานได้หนึ่งถุงสี่ร้อย หัวน้ำหวานเดี๋ยวลองไปถามเขา มีคนต้องการอยู่อีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวลองไปถามเขาว่าเขาจะเอาไหม ไปครับเก็บของกี่โมงไม่รู้หิวข้าวแล้วครับ ถ้าไม่มีคนเอาเราก็ไปคั้นใส่ขวดขายครับผม ขายได้อีกหนึ่งอันครับหนึ่งร้อยเหลือชิ้นเดียวครับ นี่ครับเหลืออยู่ชิ้นเดียว แล้วเรากลับแล้วครับ โอ้ หัวน้ำวันนี้เอาไปส่งลูกค้าครับลูกค้าสั่ง ครับผม
อันเท่าไหร่นะจ๊ะ
ร้อยเดียวครับเหลือชิ้นเดียว
เอาก็ได้
เอาป่ะครับ
กายแต่แรกข้อยก็บ่จอด
ครับบ่เป็นหยังครับ อันนี้อันนี้เฮ็ดกินเป็นบ่ครับ
เฮ็ดจั่งใดจ๊ะ ย่าง
ครับครับผมเขาขอห่อใบตองย่างก็ยังย่างปลาเค็มไหมครับเพื่อที่จะให้ไข่เผิงมันไหลออก แล้วก็โรยเกลือจักหน่อยก็ได้หรือว่ารสดีก็ได้แล้วแต่ทางเขามาครับหรือว่าจะเขาสิเอามาเฮ็ดลาบก็ได้ เฮ็ดลาบกับปรุงคือกันกับลาบหมูลาบไก่เขานี่แหละครับ
ย่างแล้วก็เฮ็ดลาบ
แม่นครับ ใส่เครื่องใส่เครื่องเดียวกันกับลาบเลยครับเอาขัวหัวหอม แซ่บครับผมเอาเหนียวอ่อนๆตอนเขาต้องย่างเอาไข่ผึ้งมันออกก่อนจริงๆไข่ผึ้งเขาก็กินได้คือเก่าแหละครับเพราะว่ามัน เป็นของธรรมชาติ
อบเอาได้บ่
อันนี้ครับ
อบแบบเอาอบได้บ่
ได้คือเก่าครับแต่ว่าอัน น้ำผึ้งมันสิไหลใส่เตาอบเขาไหมครับ อ่า แนะนำที่ดีคือย่างดีกว่า
หั่นย่างหั่น
ครับผม
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ หมดครับผมสี่ชิ้น หมดละ เหลือหัวน้ำหวานสองถุง เดี๋ยวเอาไป ลองถามลูกค้าดูครับว่าลูกค้าจะเอาเปล่า อืมอืมสอง นะครับกลับบ้านกินข้าวครับผม ครับผมก็ ถึงบ้านเรียบร้อยพี่น้อง ไปขายตลาดเช้า ตัวอ่อนผึ้งเอาไปประมาณสี่ชิ้น ชิ้นละร้อยซาวสองแล้วก็ชิ้นละร้อยสองเป็น เราก็ได้เงินสี่ร้อยสี่สิบบาทครับตัวอ่อนแล้วก็หัวน้ำขายได้โลหนึ่งพี่น้อง โลหนึ่งก็สี่ร้อยแต่ว่า ป่านนี้เป็นพรรคพวกกันซื้อก็เลยลดให้เหลือสามร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ได้เงินอยู่แปดร้อยซาว ช่วงเช้าบ่ได้ออก บ่ได้ออกขายของแล้วก็สิบ่ได้ออกหาผึ้งพี่น้องมื้อนี้ช่วงบ่ายจั่งสิออกขายผ้าพี่น้องครับก็ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ เป็นคลิปหารายได้เสริมหารายได้หาอาชีพเสริมพี่น้องอาชีพหลักเขาก็คือขายผ้าเด้อครับก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ชมคลิปตลอดด้วยครับพี่น้องคลิปนี้ก็ลาส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ